ว้าวฉันหลีกสปอยเพื่อวันนี้ Nintendo Switch ทู ทุกคน รอบนี้นดุดเลือกเครื่องของ Synnex ทุกคนเขารับประกันถึง สิบแปด เดือนเข้าไปนั่น แล้วก็มีบริการแบบ door to door ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าซ่อมเกิน สาม วันเนี่ยเขามีเครื่องสำรองให้อีกต่างหาก โอ้โห คือก็นดุดก็เลยเลือกของ Synnex นะ ชุดของนดุดก็คือ Mario Kart นั่นเองนะคะ เรามาแกะพร้อมกันเลยทุกคน หนึ่ง สอง สามรึมว้าว นี่ข้างหลังทุกคน Nintendo Switch ทู Joy-Con น่ารัก คือได้ดูมีตัว โอ แอล อี ดี ด้วยไง โอ แอล อี ดี มันเป็นขาวดำหมดไง มันก็เลยอย่างนี้ อ๋อ นี่ก็เออ นี่คือตัวต่อ Joy-Con ทุกคน รอบนี้มันเหมือนประกบเข้าไปเฉยๆอ่ะ เออ ดี ปกติถลายเข้าไปมันเป็นรอยได้ อันนี้คือเหมือนแค่แบบประกบเข้าไปอ่ะ เอ้ย สวยอ่ะ คือนดุดไม่ได้ไปดูรีวิวคนอื่นมานะ บอกไว้ก่อน คือแล้วนดุดอยากตื่นเต้นด้วยตัวเองไง อ่า อันนี้ดอกนะทุกคน หาตั้งนานมาริโออยู่ไหน อยู่นี่นั่นเองตะแดนมาริโอ มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็มี อ๋อ มีตัวต่อตรงนี้ โอเค นี่ Mario Kart World นะคะ Nintendo Switch สอง นะคะ จะเป็นโลโก้ประมาณนี้นดุดเนี่ยหลบทุกสปอยทุกรีวิว ทุกอย่างอยากสัมผัสด้วยตัวเองเท่านั้น แล้วแบบ <sighs> ปะจ้า นี่มาแล้วทุกคน Nintendo โอ้โห มันเลิศนะ สัมผัสได้ถึงความสุขตั้งแต่เปิดเครื่องอะ ว้าว ฉันหลีกสปอยเพื่อวันนี้ โอ้โห อะไรมันจะน่ารักขนาดนั้นนะ เสียงลำโพง เบาไปนิดนึง เดี๋ยวรู้กัน นี่ เรียบร้อยทุกคนหวานเจี๊ยบ โอ้ภาพสวยขึ้นนะ แล้วก็จอมันใหญ่ขึ้นอ่ะ แต่ว่าเล่นแล้วไม่ค่อยเวียนหัวด้วยนะ แล้วว่าขนาดจอเนี่ยกำลังดีเลยแหละ แบบ ปกติถ้าจอใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะดุดเจอ motion sickness ไปแล้ว แต่อันเนี้ยเล่นแบบเล่นได้อ่ะ วู้ฮู้ นี่ไง นี่ไง คือเครื่องแรงขึ้นด้วยอะไรเงี้ย จอใหญ่ขึ้น สัมผัสดีขึ้น นะ เดี๋ยว Joy-Con ออกมาเป็นเมาส์เป็นอะไรได้อีก คือแบบ โอ้ ได้อีกหลายอย่างทุกคน ไปได้ไกลมากๆ เราถือว่า Nintendo เนี่ย วางเกมมาได้ดีทีเดียวนะเรื่องเนี้ย อืม ก็ที่หนึ่งอ่ะคุณ ตากล้องคุณดูไว้ด้วยนะที่หนึ่งหน้าตาเป็นอย่างนี้ อ่ะ น่ารักมาก แล้วว่า kickstand มันแอบบางๆไปนิดนึงนะ ถึงมันจะใช้งานได้ดี แต่ว่าถ้ามันหนากว่านี้เหมือนรุ่น โอ แอล อี ดี อ่ะ น่า น่าจะ work กว่า อันนี้แอบบางไปนิดนึงนะคะ อ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้นะคะ Nintendo Switch ทู นะคะ กรุณาซื้อที่ Synnex ด้วยนะ ที่มันรับรองโดย Synnex แบบนี้นะ Mario Kart World แบบนี้นะคะ แล้วก็นำเข้าถูกต้องหมดแบบนี้ จะได้มีรับประกันนะจ๊ะ